ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ The Open House สองพันยี่สิบเอ็ด เลือกที่ชอบเรียนที่ใช่ในรั้วสรรพวิทยาคมสำหรับในปีนี้เรามีอะไรมานำเสนอให้กับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและประถมศึกษาปีที่หกว่าสรรพวิทยาคมของเราได้จัดเตรียมหลักสูตรที่หลากหลายอะไรไว้ให้อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงของ Open House สองพันยี่สิบเอ็ด เลือกที่ชอบเรียนที่ใช่ในรั้วสรรพวิทยาคมเราจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆคนทุกๆท่านที่สนใจมาศึกษามาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะจะได้รับฟังข้อมูลจากผู้ที่มีประสบการณ์ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาพบกันที่นี่โรงเรียนสรรพวิทยาคมในช่วงของวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Open House สองพันยี่สิบเอ็ด เลือกที่ชอบเรียนที่ใช่ในรั้วสรรพวิทยาคมขอบคุณค่ะ